สวัสดีค่ะ พระอาทิตย์จะตกดิน ตอนเย็น สถานีรถไฟบ้านท่าเกษม เป็นอะไรที่เงียบสงบ บรรยากาศโดยรอบ นี่คือสถานีรถไฟเก่าบ้านท่าเกษม ล่องลอย ล่องลอยมีที่มีอยู่ อ่ามีหมาอีก อันนี้มีเสา เสาสัญญาณของการรถไฟ อันนู้นทางบ้านหัวกุญแจ อันนี้ดั้งเดิม ดั้งเดิมเก่า พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว จะลับขอบฟ้า แต่เรายังคงสู้ต่อไป นี่มะขามเก่า ร่องรอยเก่า ตรงนี้จะมีบ่อน้ำ บ่อน้ำเก่า คู่บ้านท่าเกษม บ่อน้ำเก่าตรงมุมนู้น ใต้ต้นจามจุรี อันนี้ต้นหูกวางใหญ่ ใหญ่มาก อันนั้นทางข้ามที่จะถนนท่าเกษมทับใหม่ มีรถยนต์ผ่าน อันนี้ต้นจามจุรีใหญ่ดั้งเดิม ถ้าคนมาสถานีรถไฟท่าเกษมจะทราบนะคะ นี่คือดั้งเดิมเลย นี่มีบ่อน้ำ มีหญ้าปกคลุมตรงนู้น ข้างกอเฟื่องฟ้า อันนี้ทางออกเซเว่นด้านนอก ถนนออกเซเว่น จะ
สองหาผู้บ่าวบ่
แค่นี้นะคะ